ยวกับเขามัน บ่ได้ย้านได้งาน
สวัสดีครับ รอบนี้ครับ ตัวเดินพังครับ เอาอีกแล้วครับงานนี้ น้ำมันแตกออก
มันเป็นมาแต่นำเจ้าของเก่าเขาพุ้นแหละ มันบ่มีน้ำมัน แสดงว่ามีอาการมาแต่พุ้นแล้ว เฮาบ่ได้เบิ่ง มาตรวจเบิ่งน้ำมันเฟืองตัวเดินแล้ว น้ำมันเฟืองตัวเดินบ่มี เติมเข้าไปแล้วรั่วออกมา ก็แสดงว่าเป็นมาแต่นำเจ้าของเก่าเพิ่น บ่ได้เพิ่งสิเป็น มันเป็นมาแต่นำเจ้าของเก่าเพิ่น
ก็คืออาการนะครับ น้ำมันตัวเดินมันออกครับ แต่ออกมันไปค้างอยู่ฝาครับ เวลาขึ้นเทรลเลอร์ครับ ขึ้นสูงๆ นี่ก็จะย่อยออกเบิด ใส่อีกจักลิตรก็บ่พอ
ซื้อมาเช็คเบิ่งแล้วบ่มีน้ำมัน เติมเข้าไปแล้วมันเกิดทะลักออกมา แสดงว่ามีอาการพังมาแต่พุ้น เพราะว่าเฮาบ่ฮู้
อาการตอนนี้ก็คิดว่าลูกปืนแตกกับซีลนี่ครับ
ซีลกรุ๊บ
ก็คิดว่าซีลกรุ๊บ
เปลี่ยนซีลกรุ๊บกับลูกปืน
ซีลกรุ๊บตัวเดินกับลูกปืนนะครับ ตัวเดิมข้างนี้ตัวมันเป็นตัวเดินเดิมนะครับ เป็นตัวเดินแบบจักรยานครับ นี่ตัวเดิมมัน ส่วนอีกฝั่งนะครับจะเป็นของพวกเฟือง 140 ตัวนั้นจะทนกว่าครับ เป็นแบบเฟือง คือเก่าครับ แบบทีมงานช่างน้อยมาเปลี่ยนให้
ช่างผู้เก่า ช่างผู้ใหม่
ช่างประจำรถครับ
ช่างประจำ
นี่ครับ ที่ม้างออกข้างใน
มันนี่บ่ได้เสียดอก ซุมนี้บ่เสีย
พวกนี้บ่เสีย
แต่เสียมันเป็นลูกปืนข้างในกับซีลกรุ๊บ
ตอนนี้ก็คุมเปิดฝาอยู่ครับ ยังบ่ได้ แน่นเกินครับ มันจะมีตัวขอบครับ เอาสกัดไล่ออกก็บ่ออกครับ ติงอยู่นี่ แน่นเกิน งานนี้ก็ไม่รู้ว่าค่าอะไรจะเท่าไหร่นะครับ ถอดไปลงกลึงนำมันบ่
จักแล้วแต่เพิ่น มันบ่ สีบ่เปลี่ยนก็ถอดเลยล่ะบัด
ครับ <laughs> ถ้ามันบ่ออกก็สิได้เอาไปลงกลึงครับ เพราะว่าเป่าไฟจนแก๊สสิเบิดแล้วตอนนี้ <laughs> ออกยากครับ ออกยาก เดี๋ยวผมพาไปชมตัวเดินอีกข้างนะครับ มันจะเป็นคนละรุ่นครับที่มากับเจ้าของเก่ารถนะครับ ตัวนี้เป็นคนละตัวครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เห็นเสี่ยเต้ยคอมเมนต์นะครับ บอกว่าเป็นตัวเดินของพวก 140 เป็นแบบเฟืองครับ ตัวเดินข้างนี้จะทนกว่าครับ มันเป็นของพวกเกาหลี จะใช้ดีกว่าตัวเดิมข้างโน้นนะครับ ข้างโน้นเป็นตัวเดินเดิม ข้างนี้จะทนกว่าครับ ไหลออกเยอะเลยครับ เพราะว่ามันรั่วแล้ว ซีลกรุ๊ปมันรั่วข้างในครับ ที่รอยเปียก รอยเปียกรอบๆ ไหลออกนี่ครับ ไหลออกนี่ เดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนให้
มันขันสี่เกลียว ว่าง่ายๆ ว่ามันวนเข้าไปบ่ทันได้ร่องมันไปขันแม่นบ่
น็อตสี่ตัว
เออ แม่น
มันขันบ่ทันได้ฮอดอันรอบเขาตั้งไว้นะ
แม่น ที่จริงมันต้องเห็นเป็นบาแม่นบ่ล่ะ
ปกติเฮ็ดขันป๊อกๆ แล้วคือพวกหมุนจิ้วๆ เลยครับ
แม่น มันไปขันน็อตตัวนั้นสี่เกลียว มันเฮ็ดให้เกลียวมันบาด
นี่ครับ มันเป็นเกลียวครับ เกลียวล็อก เกลียวล็อกเข้าไปนะครับ บาเกลียว เป็นเกลียวขวาครับ เกลียวขวาออกซ้าย ช่างครับ ใส่แก๊สลอยครับ ให้ละลายออก ให้ความร้อนช่วยเอาออก
ผู้ข่อยบ่จื่อเด้
นี่ครับ ออกแล้วครับ ออกแล้ว ออกแล้ว เจ้าตัวปัญหา
ผู้ข่อยบ่แม่นช่าง ผู้ข่อยบ่
ตัวครอบเกลียวตัวนี้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไขควงขัดใส่กับเฟืองครับ ดึงป๊อกเก็ตเอา ดึงป๊อกเก็ตล้อเอา ออกมาแล้ว
เอาไปมา สูงบ่ได้ บ่ได้เลย เขาบ่ได้ เอาต้องดันขึ้นไป กดเข้าไป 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 หมุนดู หมุนน้ำดู หมุนไป หมุนไป
ผ่าจับ
เออ ตัวที่ออก
ควันขวาอุ้ม
นี่ครับ ด้านใน ด้านในจะเป็นลูกปืนครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบลูกปืน
หมุนพร้อม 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 ดี ล่างบน
เดี๋ยวยังไงค่าอะไหล่ค่าใช้จ่ายยังไงนะครับ ผมก็จะมาชี้แจงในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกสู่ฟังครับคลิปหน้าว่า ค่าใช้จ่ายอะไหล่สิเบิดจักบาทนะครับ รอบนี้
จับนี่
เปลี่ยนอะไหล่แล้วครับ
จับสองมือจับสองมือมันหนักไปดิ
เดี๋ยวผมก็ บอกให้ฟังครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อ่ะ ยกชุดมาแล้วครับ นี่ครับ ชุดลูกปืนครับ ที่ต้องเปลี่ยน ยกออกมาแล้ว ซีลกรุ๊ปครับ ที่ครอบอยู่ล้อนี่ครับ นี่ครับ มีสองตัว นี่นะครับ ชิ้นที่เฮาสิเปลี่ยน ซีลกรุ๊ป มันจะเป็นเหล็กแล้วก็ลูกยางครอบนะครับ ที่ไม่ให้น้ำมันตัวเดินมันออก มันรั่วครับ มันหมดสภาพแล้ว หมดสภาพแล้วก็ต้องเปลี่ยนออกครับ ธรรมดาของรถครับที่ต้องซ่อม การใช้งานครับ ซ่อมแล้วก็จบ บ่ได้เฮ็ดจุดเก่าซ้ำซาก เราก็ซ่อมไปจุดใหม่ ตัวซีลนะครับ ตัวซีลกรุ๊ปจะครอบอยู่ตรงนี้นะครับ ครอบอยู่ด้านนอกนะครับ มีลูกยางครอบ นี่ครับ เดี๋ยวค่าอะไหล่นะครับ คลิปหน้าจะมาพูดเรื่องค่าอะไหล่ให้ฟัง ค่าอะไหล่กับค่าช่าง ว่ารอบนี้เราหมดไปกี่บาท นี่นะครับที่ต้องเปลี่ยนชุดลูกปืนแล้วก็ซีลกรุ๊ป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังครับ <coughs> รอบนี้สิเบิดไปจักบาท